สีออกมาอย่างนี้แล้วก็แสดงว่ากลิ่นอายเขาออกมาเต็มที่แล้วนะคะเนี่ยค่ะก็ให้เราตักถุงผ้าขาวบางขึ้นมาเลยค่ะ
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะวันนี้วิจะพามาทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะก็จะเป็นน้ำตะไคร้ใบเตยค่ะอัตราส่วนก็ง่ายๆเลยนะคะวันนี้ทำสูตรน้ำ5 ลิตรค่ะวิก็จะใช้น้ำเปล่า5 ลิตรน้ำตาลทรายแดง300 กรัมเกลือป่นครึ่งช้อนชาแล้วก็ตะไคร้นะคะนี่ค่ะตะไคร้ตัดมาแบบนี้นะชั่งให้ได้ครึ่งกิโลกรัมแล้วก็สุดท้ายใบเตยค่ะวิใช้ใบเตย5 ใบถ้าของใครเป็นใบเล็กก็ใช้10 ใบได้นะคะอันนี้ใบใหญ่ค่ะขั้นตอนแรกที่วิจะเริ่มทำก็คือให้เราเริ่มตั้งน้ำก่อนนะคะเอาน้ำเปล่าเนี่ยไปตั้งให้เดือดค่ะ ระหว่างที่เรารอน้ำเดือดเนี่ยวิก็จะนำตะไคร้มาทุบนะคะนี่ค่ะตะไคร้ของเราวิก็ล้างทำความสะอาดแล้วไม่มีเศษดินแล้วค่ะใช้สากทุบเพื่อให้กลิ่นเขาออกดีนะคะเวลานำไปต้ม เนี่ยค่ะทุบให้แตกแบบนี้เลยนะคะพอช่วงหัวแตกดีแล้วก็ให้เราลามมาทุบจนถึงต้นนี้เลยค่ะ ทุบเสร็จทั้งหมดแล้วเราก็นำมาหั่นค่ะ หั่นท่อนละประมาณ1 นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็นำใส่ไว้ในผ้าขาวบางค่ะ ผ้าขาวบางใช้ผืนใหญ่ๆหน่อยนะคะจะได้พอใส่ค่ะหั่นตะไคร้เสร็จหมดแล้วเราก็นำใบเตยมาหั่นต่อค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ1 นิ้วครึ่งเหมือนกันค่ะ แล้วก็นำมาใส่รวมกัน เสร็จแล้วเราก็รวบผ้าขึ้นมามัดค่ะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สัก4 ทบก็พอแล้วนะคะแล้วทีนี้เราก็นำไปต้มในน้ำเดือดค่ะ นี่นะคะน้ำที่วิต้มไว้ เดือดแล้วค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะตอนนี้ใส่ตะไคร้และใบเตยลงไปได้เลยค่ะ ใช้ทัพพีกดให้จมน้ำ ต้มเขาไว้ในน้ำเดือดแบบนี้เป็นเวลา20 นาทีค่ะ ปิดฝาแง้มๆก็ได้นะคะ ครบ20 นาทีแล้วมาดูน้ำตะไคร้ใบเตยของเรานะคะ นี่ค่ะสีออกแล้วนะ สีออกมาอย่างนี้แล้วก็แสดงว่ากลิ่นอายเขาออกมาเต็มที่แล้วนะคะเนี่ยค่ะก็ให้เราตักถุงผ้าขาวบางขึ้นมาเลยค่ะพักไว้บนกระชอนนะคะให้เขาสะเด็ดน้ำค่ะช่วงนี้ปิดแก๊สได้เลยนะคะ พอสะเด็ดน้ำหมดแล้วยกออกไปทิ้งได้เลยค่ะไม่ใช้แล้วนะคะกากตรงนี้ ทีนี้ก็ให้เราเติมน้ำตาลทรายแดงลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยเกลือป่น แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็คนให้น้ำตาลทรายละลายได้เลยค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วก็ตักกินร้อนๆได้เลยค่ะอันนี้วีแนะนำว่าให้ทานร้อนๆนะคะวิธีการรับประทานก็จะคล้ายๆกับน้ำขิงอะค่ะก็คือทานร้อนๆเนาะเป่าหูบเป่าหูบได้เลยค่ะ อร่อยค่ะ พอดีเลย เขาจะมีความหอมของตะไคร้ขึ้นมาเลยนะคะ ส่วนความหวานเนี่ยวิทำหวานอ่อนๆค่ะ เพราะว่าเป็นน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพเนาะ จะไม่ทำหวานมาก แล้วก็สรรพคุณของตะไคร้นะคะ ก็คือช่วยขับปัสสาวะบำรุงไตค่ะ แล้วถ้าใครชอบทานเย็นๆนะคะ ก็สามารถทำบรรจุขวดแล้วก็แช่ตู้เย็นได้ค่ะ อยู่ได้ 2 อาทิตย์นะคะ แนะนำว่าอย่าไปใส่น้ำแข็งนะคะ เพราะว่าถ้าใส่น้ำแข็งแล้วเนี่ยจะจืดทันทีเลย เพราะว่าทำหวานน้อยค่ะ ทางบ้านก็ลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้วิขอตัวลาไปก่อนค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
น้ำตาลแบ่งครึ่งแล้ว